สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูบัวลอยทุเรียนมะพร้าวอ่อน มาเตรียมทำกันเลยจ้า ทยอยใส่แป้งข้าวเหนียวสองถ้วยตวง ทยอยใส่กะทิ จากนั้นนวดแป้งไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทยอยใส่เนื้อทุเรียน จากนั้นนวดแป้งไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพิ่มแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยตวง ใส่สีผสมอาหารเล็กน้อย มาเตรียมปั้นเป็นก้อนกันค่ะ ปั้นเสร็จแล้ว ต้มน้ำเปล่าให้เดือด นำบัวลอยลงต้ม เริ่มสุกแล้วปิดเตาเลยค่ะ ตักพักไว้ในน้ำแข็งผสมน้ำ ตั้งหม้อใส่กะทิ ใส่ใบเตย ใส่น้ำตาลมะพร้าวและเกลือค่ะ จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน ตามด้วยน้ำมะพร้าว ใส่บัวลอย เดือดแล้วปิดเตาชิมรสตามชอบเลยค่ะ จากนั้นใส่เนื้อทุเรียนและคนเบาๆ มาจัดทานกันค่ะ กลิ่นหอมละมุนหวานน้อยอร่อยค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ